เอาละครับมาดูอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับในการเตรียมตัวในการจัดตั้งเป็นสถานีโทรทัศน์อินเทอร์เน็ตนะครับเราจะมาเช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เราเชื่อมต่อกันนะครับสิ่งที่เราควรจะต้องมีก็คือค่า upload speed นะครับเนื่องจากเราเป็นสถานีลักษณะของสถานีส่งเราควรจะมีค่า upload speed ก็คือการดึงเอาข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับซึ่งเอาซอสมาจากภาพกับเสียงที่ผมอธิบายขั้นต้นเนี่ยนะครับ ดึงเอาภาพและเสียงแล้วก็ ถอดรหัสส่งสัญญาณไปยังเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเราจะต้องมีค่า upload speed ที่สูงระดับหนึ่งเพื่อที่จะให้มันการออกอากาศเวลามีผู้รับชมเข้ามารับชมพร้อมกันจำนวนมากเนี่ยจะได้ไม่เกิดการสะดุดนะครับหรือว่าการติดติดขัดขัดของการรับชมภาพมาดูว่าเราควรจะต้องใช้ความเร็วอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่นะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเราเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับจากนั้นค้นหา Speed Test นะครับ บน Google นะครับ ลองคลิกเข้าไปที่สักตัวหนึ่งนะ speedtest.adsl Thailand แล้วกันนะครับ ก็จะมาปรากฏเห็นรูปแบบลักษณะของการเตรียมนะครับในส่วนของการ เช็คความเร็วในการเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของเรานะครับความเร็วอินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อเพื่อที่จะให้มันสามารถออกอากาศได้อย่างเสถียรนะครับควรจะมีค่า upload speed อยู่ที่ประมาณ2 เมกะบิต per sec ขึ้นไปนะผมจะลอง start test ของที่ผมใช้งานอยู่แล้วกันนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเช็คก็คือในส่วนของการ ดูค่า upload speed ตรงนี้นะครับ ตรงดาวน์โหลดเนี่ยก็คือเราจะเป็นผู้รับข้อมูลนะครับเร็วช้าเนี่ยแทบจะ มีผลน้อยกว่านะครับแต่ถ้าเราดูค่าที่ค่า upload speed เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะมีค่า upload speed เท่าไหร่ตอนนี้มันวิ่งอยู่ที่ค่า download speed อยู่ที่94 เมกนะครับก็ตัวนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันเป็นการดาวน์โหลดแต่นี้ตัวที่เราจะใช้เนี่ยครับค่า upload speed ตรงนี้นะครับ ของ อินเทอร์เน็ตที่ผมใช้งานอยู่นะครับปัจจุบันเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ50 เมกะบิต per sec นะครับซึ่งถือว่า เยอะ เยอะนะครับเยอะมากแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้ของ Cynet อยู่นะครับถือโอกาสโฆษณาให้เขานิดหนึ่งคุณภาพบริการดีเยี่ยมในบริเวณพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ค่า upload speed อยู่ที่46 เมกะบิต per sec นะครับเป็นค่าเฉลี่ย average อยู่ที่44 เมกะบิต per sec ก็ถือว่ามาก มากมหาศาลนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดเนี่ยก็ถือว่ามากพอสมควรทีเดียว ทีนี้นะครับ upload speed ได้แล้วมีมากกว่า2เมกะบิตแน่ๆเพราะเรามีตั้ง40 กว่าเมกนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูที่สเปคคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเราก็มาคลิกที่ Start Program ครับคลิกขวาตรงแท็บคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับเลือก Property ครับ นี่คือสเปค เบื้องต้นของอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ที่ผมใช้งานอยู่นะครับตัวนี้เป็นคอมพิวเตอร์ Intel นะครับ Xeon นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 2 ตัวนะครับอยู่ความเร็ววิ่งอยู่ที่ 2.93 GHz RAM 16 GB นะครับ Operating System เป็น 64 บิตนะครับการ์ดจอแยกเป็น NVIDIA Quadro นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลย เพราะว่ามันเป็น สเปคที่ค่อนข้างสูงนะครับในการใช้ทำงาน เพราะว่าผมทำงานในส่วนของการออกแบบกราฟิก รวมถึงการสร้างแอนิเมชัน 3D ด้วยนะครับ ก็จะต้องใช้สเปคที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าเบื้องต้นถ้าเราสามารถที่จะ verify คอมพิวเตอร์ของเราเป็น CPU Intel ได้เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานในการทำเป็นเครื่องส่งอวกาศได้อย่างง่ายดายนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือการ มีสเปคคอมพิวเตอร์นะครับสักประมาณ Core i5 ขึ้นไปนะครับเนี่ยตัวดูตรงนี้นะครับ Core i5 ขึ้นไปนะครับ RAM 4 GB นะครับการ์ดจอแยก2 GB ขึ้นไป Hard Disk ถ้าเป็น SSD ได้ก็จะดี ถ้าเป็น Hard Disk ธรรมดาทั่วไปทุกวันนี้มันก็เร็วมากอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะทำงานไม่ได้ ที่ผมพยายามเชียร์ CPU Intel เพราะว่าพอลองใช้กับหลาย ๆ คนที่เคยทดลองติดตั้งระบบเนี่ย Intel จะทำงานได้ค่อนข้างจะดีกว่าในระยะยาว อย่างถ้าเราต้องการถ่ายทอดสัญญาณเป็นระยะเวลา 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง หรือแม้กระทั่ง 24 ชั่วโมงต่อเนื่องเนี่ย CPU Intel ค่อนข้างจะได้เปรียบกับ CPU AMD หรือว่าของยี่ห้ออื่นนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ให้เครดิต CPU Intel นิดหนึ่งนะครับ RAM 4 GB เพียงพอมากกว่ายิ่งดี การ์ดจอ2 GB เพียงพอมากกว่ายิ่งดี ถ้าเป็น NVIDIA ได้ก็จะดีมากนะครับสำหรับการ์ดจอนะครับ อันนี้ที่เท่าที่ผมมีประสบการณ์ใช้งานอยู่ก็ ให้สนับสนุน CPU Intel การ์ดจอแยกเป็น NVIDIA แล้วก็ Hard Disk เป็น SSD RAM DDR3 ขึ้นไปนะครับ ขนาดประมาณ4 จิกขึ้นไปยิ่งเยอะยิ่งดี โน้ตบุ๊กก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ว่าต่ำกว่านี้จะรันไม่ได้นะครับ ก็รันได้ระดับหนึ่ง แต่ก็อาจจะเกิดความร้อนสะสมอยู่ระดับหนึ่ง เวลาเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งอาจจะเกิดการสะดุดของภาพอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นปัญหายิบย่อยที่เราจะสามารถปรับปรุงในส่วนของอุปกรณ์ได้ในอนาคตนะครับ แต่เบื้องต้นเราใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในการถ่ายทอดสัญญาณ แล้วก็ทำการจัดตั้งเป็นระบบขึ้นมาก่อน แล้วทดลองดูว่าเวลาเราจัดรายการจริง ในการทำงานจริงเนี่ยมันจะต้องปรับต้องแก้ตรงอุปกรณ์ชิ้นไหนบ้าง ก็เดี๋ยวว่ากันในส่วนของการติดตั้งอุปกรณ์ นี่คือ ตอนที่เราจะอธิบาย ระบบ คอมพิวเตอร์ที่เราต้องเตรียม ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ต้องมีนะครับ การวัดค่าต่างๆ ก็ได้อธิบายในวิดีโอชุดนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ